สวัสดีครับ แฟนคลับอีหลาน้อย ราชินีสังกะสีแตก แตกอีกแล้วครับ เมื่อคืนนี้ 28 ธันวา อยู่อำเภอหนองหงส์ครับ เป็นหยังคือว่าสังกะสีแตก คนนี่เต็ม ทั้งข้าง ทั้งแฟนคลับที่คอยสิเข้าไปหาน้อง หลาย เมื่อคืนนี้อยู่หนองหงส์ อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ ก็เป็นอีกวีคหนึ่งที่สังกะสีแตก สมฉายาเพิ่นเนาะ ราชินีสังกะสีแตก ก็คงสิมีแฟนคลับ มี FC ตามไปจากบุรีรัมย์ก็คงสิหลาย บ่แม่นว่าจากคนในพื้นที่เนาะ ทีนี้เรามาเว้าถึงในเรื่องของมื้อนี้ สถิติต่างๆ ที่เกิดขึ้น พอดีมีโอกาสได้ไปฟังจากช่องหลายๆ ช่อง แต่กับผมไปเบิ่งเองตามข้อมูลเนาะ ยอดวิวการค้นหาน้องอุ๋งอิ๋งนี่ ถ้ารวมเบิ่งแล้ว ประมาณ 2,000 กว่าล้านวิว พี่น้องว่ามันหน่อยบ่ครับ บ่หน่อยเด้ครับ ยอดวิวขนาดเนี่ย มันเฮ็ดให้ทั่วโลกหันมาสนใจพื้นเพ ต้นกำเนิดน้องมาแต่ไส มีต่างชาติมา cover เพลงเพิ่น เอาแล้วบาดทีนี้ อันแค่ภาษาไทยก็ยากพอแฮงแล้ว แต่บัดนี้มาแปลภาษาไทยเป็นภาษาอีสานบ้านเฮา เป็นภาษาหมอลำแฮงยากขึ้นไปใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ คนเฮาคันบ่มักอีหลีนี่ มันเฮ็ดบ่ได้เด้ มันต้องมักเติบเด้ มันเป็นความชื่นชอบ เป็นมนต์เสน่ห์ที่เขาเห็นแล้วว่า เอ้ เด็กน้อยคนนี้ มันเป็นจั่งใด คือมียอดวิว มียอดการติดตามของโซเชียลต่างๆ เนี่ย มันคือถล่มทลายแท้ ต่างชาติก็เข้ามาแล้วครับ มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใด ที่มาที่ไปจั่งใด ก็เฮ็ดให้เขาสนใจในตัวน้อง ก็หลายคนก็บอกว่านี่สิเป็นซอฟต์พาวเวอร์ นำพาวงหมอลำเฮาเนี่ย สู่ชาวโลก ให้เพิ่นได้เห็นวัฒนธรรมบ้านเฮานี่ล่ะ มันเป็นจั่งใด คิดว่าหมอลำอีกหลายๆ วง คงสิมีรายได้เพิ่มขึ้นเนาะ อาจสิมีฝรั่งก็ได้มาเรียนฮ้องเรียนรำนำเฮาก็ได้ครับอาจจะเป็นไปได้ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้อนาคต ในภายภาคหน้า แล้วในเรื่องของยอดวิวการติดตามการค้นหาเนี่ย มันก็ยังทะยานขึ้นไปเรื่อยๆตั้งแต่ผลงานเพลงแรก ถ้าบ่ถึง100 ล้าน ผมก็ว่าใกล้เคียงแล้วล่ะ อีกบ่โดนเลย ส่วนหนึ่งก็มาจากแฟนคลับเฮานี่ แฟนคลับเฮานี่ มัน เกิดว่าจังไดล่ะซอยผลักดันทุกอย่างที่เป็นตัวเธอ ซอยกัน มันก็มีความน่าฮักอยู่เด้ ของแฟนคลับ ในคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าบ่เคยเบิ่งบ่เคยฟังหมอลำแน่แต่พอมาพ้ออุ๋งอิ๋ง หัดเบิ่งหมอลำหัดฮ้องหัดลำก็มีเอ้า ก็ว่ากันไป อันนี้ก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะบางคนก็ชื่นชมแต่ว่าก็บ่ได้ไปถึงกับว่าสิต้องไปฮ้องไปลำแต่บางคนก็ หัดฮ้องหัดลำหัดเว้าหัดฟัง ก็มีครับ ที่ผมบอกไปเมื่อวานเนี่ย ฝรั่ง เหมือนกับเขาสื่อสารในเพลงล่าสุดนี่ล่ะ อยากจะนำเสนอครับแต่บอกเป็นภาษาอังกฤษผมก็แปลบ่ออกเนาะ มันดีเด้ มันเฮ็ดให้ ทั่วโลกเฮาเนี่ย เขาว่ามัน ประมาณบ่ต่ำกว่า 4-5 ประเทศได้ที่มา ให้ความสนใจนี่ ในเรื่องของ ผลงานเพลง นะครับชีวิตความเป็นอยู่เป็นจังไดมาจังได บางคนนี่ ได้ฟังเพลง น้ำตาย้อย ได้ฮู้วิถีชีวิต เป็นจังไดมาจังไดถึงกับ โศกเศร้าเสียใจ ได้ฮู้ถึงว่ากว่าสิมาฮอดมื้อนี้ได้ มันเป็นจังไดเนาะ ก็สู้อยู่ เติบหนึ่งพุ่นล่ะครับก็ถือว่าโชคดีนั่นล่ะที่ได้มาพ้อ บอสโจเพิ่น แต่มื้อนี้ การแสดงเพิ่นเนี่ยอยู่บ้านเกิด นะอยู่บ้านเกิดเพิ่นศรีสะเกษ ผมก็คิดว่า สังกะสีคือสิเอาบ่อยู่อีกละ บัตรละ100อยู่อำเภอหนองหงส์บัตรละ100คนมาโอ้นับบ่ถ้วนครับ ดีใจนำ ดีใจนำชาวคณะ กาผู้ใดที่ได้ไปเบิ่งอยู่บุรีรัมย์ก็ทักทายกันนะครับ เล่าสู่กันฟังแหน่ว่าเป็นจั่งใด ตลกเพิ่น เล่นเข้ากันแล้วบ่ บ่ได้ว่าจั่งใดบ่ได้แซะบ่ได้หยังนะคือหมายความให้กำลังใจครับเพราะว่าเฮาก็พอรู้ข้อมูลอยู่ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะแต่ว่าอยากให้มันพัฒนาขึ้นไป ผมเองก็เป็นคนมักตลก โดยเฉพาะพ่อแหลมเนาะโอ้ <laughs> บ่ต้องให้เพิ่นเล่นนะครับ ให้เพิ่นย่างออกมายิ้มซื่อๆก็พอแล้ว <laughs> แต่ละมื้อนี่คันได้เห็นหน้าเลานี่ให้เลายิ้มซื่อๆก็พอแล้วล่ะครับบ่มีหยัง ในความเป็นอัจฉริยะของความเป็นตลกเป็นระดับครูบาอาจารย์ ในด้าน การแสดงตลก ชีวิตอาจสิบ่ได้ตลกเหมือนหน้าเวทีแต่เดี๋ยวนี้ถือว่าก็ มีความสุขที่บอส ดูแลเนาะ ถือว่าดูแลกันไป เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในด้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรม ด้านตลกเกี่ยวกับ วงหมอลำ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลาย ก็ให้เพิ่นได้ สิบอกว่าพักผ่อนก็บ่แม่น ให้เพิ่นได้ ยืนยงอยู่ในแวดวงนี้ไปจนตราบนานเท่านานไปโดนๆให้เพิ่นอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่ต้องให้แสดงหลายก็ได้เพิ่นอายุเพิ่นก็หลายแล้ว อาจสิหลงสิลืมแหน่อาจสิช้าแหน่ก็บ่เป็นหยังเนาะ ผู้ใดที่เข้าใจก็สิรู้อยู่ดอกว่าเป็นจั่งใดแต่ว่าในความเป็นผมนี่เห็นหน้าเลาเลายิ้ม <laughs> แค่เลายิ้มก็ มีความสุขแหละครับแต่งหน้ามาคือสไตล์เลาล่ะปัดแก้มแดงๆย่างโยะโยะโยะมานั่นละเอาแค่นั้นละ บ่ต้องให้เลาออกหลายฉากดอกสิโตนเลาเลาเมื่อย ให้เลาไปเล่นบั้งไฟเลาพู้นล่ะ เนาะ ผมเข้าใจอยู่หรอกว่า บางทีมันต้องการคุณภาพที่มันอันนี้แต่ว่า มันเป็นโลโก้เนาะ มันเป็นโลโก้ ก็เข้าใจอยู่ แต่ต้อง บอสโจเองก็ใจกว้าง ก็บ่ได้ว่าหยังก็คือหมายความว่าแค่ อยากให้มันดีขึ้นแค่นั้นครับผมก็ได้ไปฟัง บอสโจเพิ่นว่าอยู่ว่าเป็นจั่งใดถึง พ่อแหลมเพิ่นบ่ค่อยได้แสดง ก็เพราะมีเหตุมีผลเพราะต้องการคุณภาพในการแสดงออกมาให้พี่น้องเราได้ชม ผลงานที่มีคุณภาพอีหลีต้องมีการฝึกซ้อม ต้องมีการ เทสหยังหลายๆอย่างครับ บ่แม่นแค่เพียงว่าคุณสิใช้ อาศัยบุญเก่า อาศัยประสบการณ์ขึ้นไป คนเบิ่งเขาเบิ่งออกมวยบ่ได้ซ้อม อันนี้บอสโจเว้าถูก แม่นอีหลี เล่นบ่เข้ากัน เล่นบางเทื่อบ่ได้หัวซ้ำเล่น30 40นาที มันก็แม่นความเพิ่นว่า แต่ว่าในเรื่องของพ่อแหลมเพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังก็คือแค่เพียงว่าอยากให้มีจังหวะ มาแทรกแหน่แต่ว่าตลกให้เล่นเข้ากันแหน่อันนั้นก็คือความ แนะนำของบอสโจไป บ่ได้เว้าเพราะเครียดแต่เว้าเพื่อว่า นักแสดงเองนั่นล่ะ เป็นอาชีพเจ้าของให้มันมีความเป็นมืออาชีพเนาะ เพราะว่ามันประกอบหลายองค์ประกอบเพิ่นต้องดูแลนะครับ แต่จั่งใดมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย เพิ่นแสดงอยู่บ้านเพิ่นขอให้สังกะสีแตกอีกมื้อนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ